ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูของช่องพี่ไฮชิมาเกมเมอร์กันอีกเช่นเคยนะครับคนดู วันนี้พี่ไฮชิมาเกมเมอร์จะ แต่งชุดไก่สุ่มทีมเล่น rank ใหญ่ อี พี ที่หนึ่งนะคนดู ถ้าใครเคยดูช่องเก่าพี่ชิมาเคยทำอยู่นะแบบแต่งชุดไก่สุ่มทีมเล่นนะ อันนี้จะเป็นคลิปแรกที่แต่งชุดไก่สุ่มทีมเล่น ในเอ่อในช่องใหม่ของพี่ไฮชิมาเกมเมอร์เองนะคนดู ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับคนดูสำหรับ อี พี ที่หนึ่งในการแต่งตัวไก่สุ่มทีมเล่น rank นะครับคนดู
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ก็โอเคนะครับคนดูตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับคนดูก็เดี๋ยวพี่อาชิมาให้เพื่อนพาโดดแล้วกันนะคนดูนะ เป็นคลิปแรกในช่องนะครับคนดูที่แบบแต่งตัวไก่สุ่มทีมเล่นแรงนะคนดูเป็นเกมแรกเลยนะครับ เป็น อี พี ที่หนึ่งนะคนดูอาจจะมี อี พี ต่อๆไปนะคนดูก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคเพื่อนจะพาโดดเป็น
ใจเย็นๆนะ
อันนี้นะทุกคนนะเอ่อเรือดำน้ำนั่นเองนะ โอเค เล่นสเต็ปนักแข่งเลยนะคนดู อุ้ย โอเค
ได้ปืนแล้ว
เฮ้ยข้อสามโอ้โหเพื่อนแย่งโอ้ยไม่น่ามือไวเลย ไม่ทันไม่เป็นไร
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ไม่เป็นไรทุกคน อืมเดี๋ยวไปแลกของข้างบนเอาก็ได้
ของอยู่นี่
โอเคแล้วเอ็มแปดมา มีปืนอื่นอีกไหมอ่ะ เอ็ม โฟร์ ไม่เอาดีกว่า โอเคได้ละ เอ เค เอ้ยมีปากสองอยู่โอเคสวยงาม เออเพื่อนโดนนี่หว่า ใช่ไหม ยิงไม่ได้ด้วยทุกคนรอกัน ล่วงเลย เออล่วงดิ แห่เปิดมาก็ได้เลยทุกคน โอ้โหสีเลือดเยอะจังตรงนี้ เดี๋ยวเราส่งคนก่อนแล้วกัน
ขอบคุณนะ
ฟาร์มนิดนึงนะโอ้ยเพื่อนได้เอาของไปหมดแล้วมั้ง ก็ถือว่าได้มาคิวหนึ่งนะนะคนดูนะ ถือว่าเปิดเกมมาได้สวยนะคนดู ถือว่าเปิดเกมมาได้สวยนะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ไปเฮ้ย เอ๊ะมีตัวหนึ่งใช่ไหมน่ะ เมื่อกี้ผมเห็นคนแบบๆนะใช่ไหม จริงด้วย โอ้โหอย่างคม เรียบร้อย ร่วงไปอีกหนึ่ง ฟาร์มาร์เหรอ เอาเล่นไอคีดีกว่า โอ้โหแล้วเพื่อนร่วงไปแล้วด้วยไง
ขอโทษ
ไม่เป็นไร ผมไม่มีแบบลูกซองเลยอะ งั้นต้องไปชุบเพื่อนก่อนแล้วกันนะ ให้เพื่อนได้เกิดกัน อยากได้ scope สัก scope หนึ่งอะ
ไปตรงนั้น
อืมไม่มีใครชุบเพื่อนโอเคชุบละ เฮ้ย ผมโดนหลังว่ะทุกคน อืม ผมโดนสวนจากทางด้านหลังนะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
โอเค มอไซค์ลงมา ขอล้าเลยแล้วกัน ดาวใช่ไหมงั้นต้องลาเลยแล้วกัน โอเค ได้มาอีกคิวหนึ่งนะทุกคน สามคิวแล้วนะทุกคนนะ เฮ้ยเบอร์สองโดนอะไรอะ โอเค ได้เบอร์สาม คลิปนี้ก็ตัดแบบเรียวๆเลยนะทุกคน ไม่มีแบบว่าแบบเล่นเรียวๆไม่มีตัดต่อนะทุกคน ก็อาจจะตัดใส่พงใส่เพลงบ้างนะทุกคน แต่ก็เล่นเหมือนเดิมนะทุกคนนะ เอ๊ะ ตรงเพื่อนมี ใช่ไหม ได้ไหม อุ๊ย โดนหัว อุ๊ย โดน ขอวันยาก่อนนะทุกคนแป๊บนึงนะ อุ้ย โอ้โหย อ่าฮะจังหวะนี้หนีก่อนเลยแล้วกัน โอ้โหเพื่อนตายขนาดนี้อยู่ทำไมอะ วิ่งแล้วทุกคน ไม่มีกระสุนเหลือแล้วกระสุนซองหมดแล้ว ต้องหนีก่อนทุกคนไม่งั้นเราสู้ไม่ได้แน่กระสุนซองเราไม่มีด้วย อืม โชคดีที่เราได้แบบ เออปืนสลิงช่วยไปนะทุกคน ไม่มีกระสุนซองเลยอะ แป๊บนึงเพื่อนใจเย็นก่อน คือเรายังไม่มีกระสุนซองเลยเพื่อน มาเราชุบวงก่อนเลยแล้วกัน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
โอเคทุกคนเราก็รอวงชุบไปนะ
ไปตรงนั้น
ให้ไปตัวเราก็กระโดดออกไม่ไงโอ้โห รอไปรอไปเรารอไปนะทุกคนนะ โอเค คือต่อไปได้ดันนะทุกคนนะนั่นไง
skill cooldown อยู่
ไปไงล่ะเนี่ยทีนี้ โอ้ยเพื่อนมึงชุบเองนะ อือหือ
ขอโทษ
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร ประเด็นคือผมไม่มีเหรียญด้วยไงชุบไม่ได้ด้วย แล้วคือปืนสลิงผมก็จะหมดละเหลือหกนัดเองอะ ผมดีดเข้าวงแล้วกันจังหวะนี้ โอ้โห โอ้โหเกือบว่ะทุกคน โอ้โหสกาสามว่ะ ยิงแม่นแท้ โอ้สกาสามยิงแม่นแท้ โอ้โห เอาแล้วเพื่อนดีดไปทำอะไรเอ่ย มาเพื่อนอย่าไปเปิดเขาดิ อ๋อเพื่อนเราไปชุบวงให้อีกคนนึงนะทุกคนโอ้โหเจอสกาสามไปอะไม่รอดหรอกคนดู โอ้ไม่เป็นไรนะเราได้มาสามคิวกับ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะ เดี๋ยวเกิดก็น่าจะไปสักที่หนึ่งนะทุกคน หาที่ไปสักที่หนึ่ง โอเคเพื่อนเราก็บวกกันอยู่ในอีกคนหนึ่งนะ แปลว่ามีตัววับมาแน่เลยเนี่ย เพื่อนชุบทันไหมเนี่ยทันแหละ โอเคเกิดละ โอ้โห มีตรงมีตัวแน่นอนจังหวะเนี้ย วิมีเหรียญนี่ว่ะเอาเหรียญไปซื้อของดีกว่าทุกคน โอ้โหไม่เห็น โอ้ผมไม่เห็นน่ะ เออไม่เห็น ไม่เห็นนะนึกว่าแบบว่ามีตัวแค่ตัวเดียวไง โอ้ย ลำบากเพื่อนเลย วงชุบก็ไม่มีแล้ว อื้อหือ จบเลยงานนี้ มันบวกกันอยู่ไม่ใช่เหรอตรงนั้นน่ะ ถ้าละเพื่อนดูโดดลงด้วย เยี่ยมเลย อื้อหือ เจ็บ แน่นอน อื้อหือ เพื่อนเห็นไหมนั่น อ้าวเพื่อนเล็งแล้วอ่าเรียบร้อยล่วงหนึ่ง
ช่วยด้วย
เพื่อนเพื่อนจะแอบเนียนนะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนแอบเนียนนะเนี่ยเรา อื้อหือแบบนี้เรียบร้อยโดนรู้ตัวละ กลับมาที่เดิม หืม โอเคได้ไหม เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยเอาว่ะเพื่อนได้หนึ่งคิวว่ะ เฮ้ยสไนก็น่าเล่นเดี๋ยวนะ ถ้าคลิปต่อไปใครอยากให้ผมเล่นสไนกดบวกหนึ่งมาทุกคนนะใครอยากให้ผมเล่นสไนบวกหนึ่งนะ คือเป็นคนที่ชอบเล่นสไนนะทุกคนแต่ไม่ได้เล่นนานแล้วอะ ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะทุกคนใครอยากให้ผมเล่นสไนกดหนึ่งมานะครับนะครับทุกคนนะ จะทำคลิปเล่นสไนทั้งเกมนะคนดูถ้าใครอยากเห็นผมเล่นก็กดไลค์ไว้ได้เลยนะคนดู แต่วันนี้เพื่อนบวกแล้ว อ่ะเรียบร้อย ที่ห้าว่ะบวกอยู่นะบวกยี่สิบ โอเค ก็เอาเป็นว่าเอาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคนดูสำหรับ เออแต่งตัวไก่ไล่ยิงคนในแรงแดงนะคนดูก็ถือว่า ได้มาสามคิวนะคนดูต้นเกมได้นะคนดูนะแต่ว่ามัวแต่ชุบเพื่อนมากไปหน่อยแล้วก็ตายท้ายเกมนะคนดูก็ได้มาสามคิวนะแล้วก็แต้มบวกประมาณยี่สิบนะทุกคน ถ้าใครอยาก ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบว่าแต่งตัวไก่แล้วไปไล่ยิงคนอีกก็อาจจะมี อี พี สอง อี พี สามนะคนดูถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับไฮชิมะเกมเมอร์ด้วยนะครับคนดูพี่ไฮชิมะเกมเมอร์จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคนดูแล้วก็ก่อนที่พี่ก่อนที่พี่ไฮชิมะจะไปก็ พี่ไฮชิมะอาจมีวางแผนแบบอาจจะลองทำเกมอื่นดูนะครับคนดูนะอาจจะเป็นพวก Roblox Minecraft นะทุกคนใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าอยากให้พี่ไฮชิมะไปเล่นเกมนู้นเกมนี้นะครับนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่ไฮชิมะเกมเมอร์ขอตัวลาไปก่อนนะคนแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของพี่ไฮชิมะเกมเมอร์กันด้วยนะครับทุกคนนะ